สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือนำเสนอตลับลูกปืนเยอรมันสร้างมีดบาเชเต้ นะครับผมก็ตลับลูกปืนนะครับสร้างมีดบาเชเต้วันนี้เสือทำมาทั้งหมด4เล่มนะครับแล้วก็มีรูปแบบอื่นๆอีกหลายเล่มนะครับผมนะครับหลายทรงนะครับผมบาเชเต้ครับผม ฟันง่ายครับผม เข้าด้วยอีพ็อกซี่ครับผม บาเชเต้ก็จะประมาณนี้ครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ10 11นะครับ11 10 11 11ครึ่งนะครับผม บาเชเต้นะครับ ครับทรงสวยครับทรงสวย นะครับ นี่ครับผมมีอีกทรงหนึ่งนะครับ นะครับทรงคล้ายทะเลหวังนะครับ หลายเล่มหลายรูปแบบนะครับผม แบบเล็ก นะครับแบบเล็ก ชมการตัดกระดาษของบาเชเต้ก่อนครับ คมมากครับ เล่มที่2ครับ คมหวานเจี๊ยบครับ เล่มที่3ครับ คมหวานครับ เล่มที่4ครับ โอ้คมสุดๆครับ ทรงสวยปลายแหลมทะเลหวังนิดๆนะครับผม ครับก็คมเช่นเดียวกันครับมีดลักษณะโค้งครับ เหน็บ9นิ้วนะครับ450กรัมครับ หวานเจี๊ยบครับ7นิ้ว250กรัมครับ7นิ้ว300กรัมครับ โอ้ยหวานมากครับดัดยับนะครับผม ครับ ตลับลูกปืนเยอรมันสร้างมีดนะครับผมเสือทำมาหลายรูปแบบนะครับ แบบที่1นะครับเป็นบาเชเต้นะครับผม บาเชเต้นะครับเป็นมีดยาวอยู่ที่11นิ้วนะครับผม11นิ้ว สันอยู่ที่ประมาณ4มิลนะครับ1 2 3 4นะครับยาวประมาณ4มิลนะครับ ความกว้างของมีดก็ประมาณ 4 เซนครึ่งนะครับผม 4 เซนครึ่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 400 กรัมนะครับผม 400 กรัม คมจัดตัดกระดาษนะครับ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งรัดปลอกท้ายนะครับผม อันนี้สำหรับบาเชเต้มีแค่ 4 เล่มครับ 1 2 3 4 นะครับ ส่วนนะครับ มีดปลายแหลมยาวนะครับ ทรงทะเลหวังนะครับ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ประมาณ 11 นิ้วนะครับ นิดนะครับ สันอยู่ 4 มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ 300 กรัมนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณ 4 เซนนะครับ ด้ามขนาดเท่ากันนะครับ นี่คือเล่มที่ 5 เล่มที่ 6 นะครับผม เป็นทรงเหน็บนะครับผมทรงมีดเหน็บนะครับ น้ำหนัก 450 กรัมนะครับ สันหนา 8 มิลนะครับผม ไล่ระดับนะครับ ไล่ระดับก็คือนะครับ จากใหญ่มาหาเล็กเนาะนะครับ ด้ามเท่ากันนะครับ ก็คมกว้างก็อยู่ประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับผม 1 2 นะครับบาเชเต้ 3บาเชเต้ 4 นะครับ แหลม 5 นะครับเหน็บทั้งหมดเสียขอเสนอราคาเล่มละ 850 บาทนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ 850 บาทนะครับ ถัดมานะครับเป็นมีดเล็กนะครับ มีดเล็กนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ น้ำหนักประมาณ 200ถึง300 กรัมนะครับผม สันก็มี 5 มิลนะครับ 6 มิลนะครับผม 6 มิลนะครับผม ด้ามก็ยาวประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับผม คมจัดตัดกระดาษนะครับ เสนอเล่มราคาเล่มละ 750 บาทนะครับ แล้วมีด้านล่างนะครับอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ อยู่ 8 นิ้วนะครับ สันหนาประมาณ 6 มิลนะครับ 6 ถึง 7 มิลนะครับ 8 นิ้วกับ 8 นิ้วครึ่งเนาะนะครับ ราคาเล่มละ 850 บาทนะครับ สนใจตลับลูกปืนเยอรมันสร้างมีดนะครับบาเชเต้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 0897560208 ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ